เดี๋ยวไปดูป้ายข้างหน้ามีรูปท่าน ครับ ก็น่าจะไม่มีนานรถแต่ละการ นี่ก็จะดีกศนผู้แทนเอกชนผู้แทนมัธยม อันนี้ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดที่มาอยู่กับเราก็กำลังจะสอบเป็นศึกษาทำงานเพื่อให้บริการตรงนี้ก็จะเป็นเอกสาร อันนี้ก็จะน้องๆเราก็ทำไอ้นี่กันห้องครับ ห้องอันนี้เป็นห้องที่ปรึกษา อันนี้ทางเอกสารที่เราพัฒนา4-5 ปี ตาพรปิ่นวรรณานะครับท่านดูแล ผมบอกว่าทุกท่าน อันต่อมาครับครูจินตต่อมาก็ท่านผอ.มนัสสุปกับคณะที่มาครับ ก็เป็นร้านของครูที่
ประวัติศาสตร์ขององค์กรจึงได้ทราบว่า เราเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาในปี 46 มันคือครูและบุคลากรการศึกษา ซึ่ง มันตีความได้กว้างมากนะครับคำว่าบุคลากรการศึกษา ไม่พอยังครอบคลุมไปถึง <coughs> ทั้งภาครัฐ <coughs> และภาคเอกชน ทั้งในประจำการแล้วก็นอกประจำการที่เกษียณอายุไปแล้วบริการและสวัสดิภาพ ผมจึงอยากจะเสี่ยงต่อการเกิดการทุจริต เป็นอย่างมาก
ปลาสดท่านที่เอามาทำผมก็เพิ่งรู้ เดี๋ยวเชิญทุกท่าน ทุกรูปแบบมาทำแล้วก็